ช่วงนี้ฝุ่นเยอะจะบ้าตาย ตอนนี้พวกเรากำลังเจอวิกฤตปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คือแบบเกลื่อนประเทศเหลือเกินตอนนี้อากาศคือไม่ดีมาก มันทำให้พวกเราเสียสุขภาพจิตก็คือ เราไม่รู้เลยว่าฝุ่นมันจะเข้าไปอยู่ในไหน ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้คือสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยให้ตัวเอง มันเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดแล้วแหละ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกคิดถึงประเทศฝรั่งเศสมาก เพราะว่าอากาศมันดี อากาศมัน fresh หน้าหนาวก็หนาวมาก หน้าร้อนก็ร้อนจัด แต่ฉันก็คิดว่าชาวต่างชาติก็คิดถึงประเทศเราเหมือนกัน เพราะว่าเวลาอยู่ที่นู่นหนาวคือหนาวจัด พวกเขาก็อยากหนีหนาวมาพึ่งร้อนบ้านเราเหมือนกันนั่นแหละ เหมือนที่เราอยากหนีร้อนไปพึ่งหนาวบ้าง อยากเห็นหิมะบ้างได้ไหม ให้หนาวนานๆได้ไหม ให้กันบ้างได้ไหม ตอนนี้รู้สึกว่าร้อนมาก ร้อนเริ่มร้อนแล้ว ตอนอยู่ฝรั่งเศสคือชอบมากชอบแต่งตัวมาก เพราะว่ามันมีseason สี่ฤดู หนาวก็คือหนาวห่อเป็นมิชลินสตาร์ ร้อนก็คือแต่งตัวเซ็กซี่ไปเลยจ้า แบบสนุกกับการแต่งตัวมากที่ต่างประเทศเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงอยากไปต่างประเทศ เพราะว่าอากาศมันดีนี่เอง แล้วก็ได้ใส่เสื้อผ้าแบบแฟชั่น มันเป็นอะไรที่แบบว่าเลิศเหมือนกันนะ พวกเราหวังว่าการแก้ปัญหานี้จะผ่านไปโดยเร็ว ยังไงทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะ ใส่หน้ากากอนามัยสวมใส่หน้ากากกันเข้าไว้ ไม่งั้นปอดเราพังตาย พังพินาศสันตโลแน่นอน